สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 30 นะครับสิงหาคมนะครับ2566นะครับส่วนงวดประจำวันที่ 28 สิงหาคมนะครับ2566นะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่6นะครับวิ่ง 6 รูด 6นะครับ ผลก็คือ 480 กับ 64นะครับเจาะไม่มานะครับท่านผู้ชม สำหรับงวดประจำวันที่ 30 นะครับ เลขเด่นนะครับในตารางก็จะมีอยู่ที่ 4 กับ 1 นะครับ เด่นอยู่ที่ 4 นะครับรอง 1 นะครับ เด่น 4 รอง 1 จับคู่ 40 41 43 45 47 10 13 15 17แล้วก็18นะครับ กันเบิ้ลไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชม 44 กับ 11 นะครับ เลข3ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่ 0 4 1 3 4 1 4 4 1 5 4 1แล้วก็7 4 1นะครับ อาจจะเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม เป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ แอดก็ขอให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ2566นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ